สวัสดีครับทุกท่านยามค่ำครับมาส่งทุกท่านเข้านอนคืนนี้ขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับมีความสุขยามค่ำกับครอบครัวที่บ้านส่วนท่านใดนะครับกำลังขับรถออกต่างจังหวัดหรือกำลังเดินทางกลับจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับช่วงนี้ฝนตกชุกนะครับขอให้เดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกท่านนะครับค่ำนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมพระผงสุพรรณเนื้อดำนะครับองค์นี้จะเป็นพิมพ์หน้าแก่กรุสำปะซิวจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับเราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระด้านหน้านี่จะยู่จะยับจะย่นนะครับคราบขี้กรุขาวขาวเทาๆนี่นะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหน้าเลยนะครับส่วนพิมพ์ทรงองค์พระนี่คมสันเด่นชัดเจนนะครับตะแคงดูลักษณะนี่จะเป็นขั้นกระไดจะหนานะครับส่วนด้านหลังนี่ก็จะนูนนะครับสังเกตเห็นนะครับบางท่านนี่จะเรียกหลังปะทุนนะครับคราบขี้กรุนี่ขึ้นปกคลุมกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระหนาบ้างบางบ้างนะครับสภาพพื้นผิวพระนี่จะไม่เปิดออกนะครับสังเกตเห็นนะครับสภาพขี้กรุนี่จะฝังตัวแน่นเลยนะครับ ด้านข้างเช่นเดียวกันนะครับสังเกตเห็นนะครับพิมพ์ทรงองค์พระนี่ก็จะลึกเลยนะครับสังเกตเห็นมวลสารว่านนะครับ เม็ดเขื่องใหญ่เลยนะครับ เราก็จะมาดูสภาพ ความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะยับจะย่นสังเกตเห็นมวลสารว่านนะครับเขื่องใหญ่จะออกคล้ายๆเหลืองๆคล้ายๆกับอัญมณีเลยนะครับ พื้นผิวพระนี่จะยู่จะยับจะย่นนะครับคราบขี้กรุนี่ฝังตัวแน่นกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับสังเกตเห็นมวลสารว่านนะครับตรงหน้าผากนะครับเหลืองๆนะครับ เพจเบญจวรรณเราเป็นเพจเล็กๆนะครับซึ่งออกมาให้แนวทางความรู้เกี่ยวกับสภาพความเป็นจริงจากองค์พระนะครับและพื้นผิวพระนะครับต่างคนต่างมุมมองต่างความคิดนะครับ ผมออกมาให้แนวทางนะครับผมไม่ได้ว่าพระผมแท้นะครับให้องค์พระเป็นองค์ตัดสินนะครับ สังเกตเห็นนะครับคราบขี้กรุนี่ฝังตัวแน่นเป็นชั้นกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับ ลักษณะคล้ายๆกับขึ้นมาเป็นไขเลยนะครับ พื้นผิวพระด้านในนี่ก็จะยู่จะยับจะย่นนะครับด้านข้าง ผมพยายามไล่เก็บรายละเอียดแบบช้าๆนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับต้องกราบขอบพระคุณนะครับผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ ทุกคอมเมนต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นติติงติเตียนติชอบนะครับ เพจเบญจวรรณ ทางช่องทาง YouTube นะครับเปิดรับฟังความคิดเห็นทุกท่านนะครับผมออกมาให้แนวทางเกี่ยวกับสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระนะครับ สังเกตเห็นนะครับ พื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะยับจะย่นด้านหลังนะครับคราบขี้กรุนี่ฝังตัวแน่นเลยนะครับ สังเกตเห็นนะครับคราบขี้กรุนี่ก็จะเป็นผด เป็นเม็ดกระแจกกระจายทั่วพื้นผิวนะครับองค์นี้จะเป็นเนื้อดำกรุสำปะซิวนะครับสุพรรณบุรี สังเกตเห็นวงแขนนะครับ อ่อนช้อยสวยงามนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ เพจเบญจวรรณเราอยากให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมนะครับทางช่องทาง YouTube นะครับไปศึกษาจากหลายๆเพจหลายๆกลุ่มนะครับใน Facebook นะครับ มีครูบาอาจารย์เก่งๆหลายๆท่านนะครับแฝงตัวอยู่ในกลุ่มอยู่ในเพจใน Facebook นะครับ เช่นเดียวกันนะครับมีกลุ่มมีบุคคลนะครับ เอาของสนามหรือของเลียนแบบออกมาเล่นนะครับ โลกโซเชียลของเราเปิดกว้างแล้วนะครับ อยากให้เพื่อนๆจาก Facebook ก็ดีนะครับหรือผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ คิดวิเคราะห์และแยกแยะนะครับ ไม่มีหรอกนะครับ อย่างพระผงสุพรรณนี่กรุสำปะซิวนะครับหายากกว่ากรุวัดพระศรีนะครับ จะมีความเป็นไปได้หรือครับมาเปิดแบ่งพันราคาจับต้องได้นะครับ ท่านต้องคิดวิเคราะห์และแยกแยะนะครับ ฝากไว้ให้คิดนะครับ สังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวตามหลักความเป็นจริงจากองค์พระนะครับ ให้องค์พระเป็นองค์ตัดสินนะครับผมไม่ได้ว่าพระผมแท้นะครับ เห็นนะครับ ไล่เก็บรายละเอียดแบบช้าๆเพื่อเป็นแนวทางนะครับ มวลสารว่านนี่จะฝัง ตัวอยู่ในพื้นผิวพระเลยนะครับเห็นนะครับ พิมพ์ทรงองค์พระนี่คมสันเด่นชัดเจนนะครับเห็นสภาพคราบขี้กรุฝังตัวแน่นกระจายกระจายเป็นชั้นเลยนะครับ ใบหูนี่จะเรียวคมขึ้นเป็นเส้นเด่นเป็นสันคมเลยนะครับ โอเคนะครับ เรามาว่ากันแบบคร่าวๆยามค่ำนะครับ ขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ก็ดีนะครับตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับมีความสุขยามค่ำกับครอบครัวที่บ้านนะครับส่วนท่านใดนะครับขับรถออกต่างจังหวัดหรือกำลังเดินทางกลับจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพนะครับ ฝนตกชุกนะครับ ขอให้ทุกท่านขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกท่านนะครับค่ำนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับทุกท่าน